ว่านี่ แวดกี้พิมพ์แบบแวดได้อะพิมพ์
ไวไวไว เอาจาก จากแพ็ค
ถ้ากินแล้วก็ต้องทิมเลย
เอาคนละอัน โอ้ยสลบนำแล้ว
พิมพ์อะไร
ป้าอย่างบนแล้วเทื่อ ล้างมือแล้วแหละ ล้างมือแล้วแหละ
แล้ว
แล้ว เสร็จอยู่ใส่ นี่เจนมาพี่ เบิ่ง
พอแห้ง
นี่ กระบี่นะปากกระบี่นั่นไป ลีเข้าเด้
อ๋อ อุตส่าห์รอ
พอแล้วนะ ไป กลับได้แล้วมันสิมืด ไป ยอมยอม ยอมเนอเดี๋ยวนี้
ไม่พอแล้วมึงแบบแค่แบบใส่มัน
สบายดี
คุณ
สบายดีสิสบายดี
สบายดี
นี่
ยังอยู่คือเก่า
ใช่แล้ว
อยากได้ยังเมื่อกี้
อยากได้อยากได้เสื้อยาว
อยากได้หมดเลยอยากได้ทาง นั้น
ฟาด
ได้เสื้อยาว อีชอบแบบนี้อ่ะ แบบแบบ โอ้ร้อยบาท อ๋อสีเหี่ยง
งึด อ่า พิมพ์พิมพ์ คุณ
อ๋อสุดนอน
หายตัวไปละ
สองร้อย
ลงที่ที่
แต่รักสองร้อยเออ อ๋อกี่ร้อยบาท
เรือลิงลิงกับฟ้าใสมันโอ้นำบทานละคุณ <laughs> นำบททันแท้ๆเวียนหัว
โอดาฟี
ทุกคน
เรื่องจริง
ความสุขของเด็กๆ <laughs>
ๆเรื่อง
มื้อนี้ได้หัว ได้ยิ้มคุณ
นั่งกี่
เอ็นอันนี้เกือบเท่าใดน่ะ
เกือบอยากได้เกือบอีกละ <laughs> ยอม คุณ
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์มานี่
ร้อยเศร้า
อยากได้
อีอันอยู่นี่งามพิมพ์เนี่ย
สิเป็นลมละ
อะไรอยู่ดิ
โอ้ปลากระมูลเด
เอมูลน้องไม่ลง
เออือบ่บ่เหรอ เอ
อืมไปเบิ่งเสื้ออยู่ห้างได้อาจารย์
เอ้ย
เออันนี้เข้ามาจะได้น่ะ อาจารย์เอาเป็นครูเนาะ
ถ้าน้องบอเป็นคู่แล้วน้องจะเอาเป็นคีกตี
เงินแล้ว
น้องจะเอาคิงกิ่งเดียวตี
เงินเงินบ่พอดูก็เอาเป็นชิ้นเดียว
โอ้ยตลกอ่ะ
เงินบ่พอ
ตลกอ่ะ
โอ้ยหัวจะปวด
ลงก็ได้นี่ โบมีทุกตีนะทุกคนเบิ่งแม่
โอ้ทั้งตีนเตะแท้
เอ๊ะลงก็ได้ดิ
ได้ลองเบิ้ง เอา
พอดีงามสุดเด็
น้ำอ่ะ
อี อยากได้ พิมพ์ซื้อให้เด
เสียเดเสียเดอยู่หันเลย
ยายเดจะได้
เงินหมดเด้เงินหมดเด้
ลูกเอ้ยเงินแม่หมดแล้ว
แม่นแล้วเงินแม่หมดแล้ว
แต่อันนี้
ยอม
เหนื่อยมาก
ป้าวินหัวเลยตอนนี้
อ๋อพิมพ์อันนี้อันนี้งามพิมพ์
ค่ะเด้อ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้
งามละว่าเนียน
เฮ้ย
อ๋อหกสิบ นี่
นี่อันนี้นางมือลุน
อ๋อ พิมพ์ ฝั่งนี้
หลังเดินจากกันนี่
อันเจนจับเมื่อกี้หนางาม
นี่นี่อันนี้
อันนี้ คู่คู่นางมือ
หกสิบ พอดีพอดี
ลอง
ใหญ่ติ
โอ้ยพอดีเลย <laughs> นี่ ใส่สบาย
ค่อยเครียด <laughs> พิมพ์หมอดีก็งดนะ
ปฏิบัติ
อืม
ปฏิบัติ
แม่น
เออไอ้จัง
<laughs>
ใส่ด้วยกันหรือว่าแยก แยกกัน
ร้อยแปดสิบ
เอ้า
แบบเด็กกี
อย่าเฝ้าไปเชื่อ
พิมพ์แบบเด็กกีพิมพ์โอ้ปวดออกกำลังกาย
พอแล้วพอแล้ว
พิมพ์มากิน
<laughs> ปาด
ตีแน่
พุ่น
ลงที่เหียง
ไปฮอตพุ่นแล้วอันนี้ยัง
เดี๋ยวเสียง
ฮูดซิปกระเป๋ายังบ่แล้วเถื่อ
เสียงไม่ติดเตียวหูบตัว นี่ มันก็แน่แน่
จะเป็นลมแล้วเด้อ
อ๋อมันจะขี้เกียจเปลี่ย อ๋อพิมพ์จะขี้เกียจ
คอยสิเป็นลมนำพวกเจ้าแล้วเด้อ
เอ๊ะ
ชอบคือคือ
ขี้ตัวเปลี่ยที่สุดเออ
ไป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 พอแล้ว
ที่เอ็นดูอัตราอัน
<laughs> ยอม
อ๋อคุยโยเออ
ป้ายอมเลย
อ๋อ
สวัสดีจักมา
<laughs>
แต่ที่เสื้อหมดเลยเสื้อ
ไปซื้อยาดมก่อนเด้อ เวียนหัว <laughs> เอ้าเสี่ยวคนละโต
ใช่
สวยไหมอ่ะ
งามงาม เจ้าน่ะ
เบิ้งแม่ซื้อเสื้อจะมีมาแล้วสามตัว
เอ๊ะเนาะ
งามแต่ว่ามันถูกกว่าตามใจอยากได้ก็ซื้อ ซื้ออยู่บ้านเฮามันแพง
ซื้อดิ เอ๊ะ
เอ๊
หมดโอจะนี่
นักฉันนัก
หนักขึ้นหนักขึ้นติ ป้า
ซื้อสดแห้ง
เดี๋ยวไปซื้อเอาเสื้อยาวแล้วก็พอเลย บ่ซื้อเลย
พระเจ้า
สิเป็นลมแล้วเด้อสิพ่อแล้วพ่อเลย
โอ้โห
ซื้อติ๊ก
ใส่ทันแล้วรองเท้าเนี่ย เจอที่หลายคู่เลย
เออ ไม่สามคน นี่สามคนโอ้ย
โอ้ยจะเป็นลมแล้วเด้อ
ซื้อทุกอย่างเลย
โอ้ส่วนไก่จะมีกลองกัน
โอ้โหใส่สีขาวไปหมดแล้วขยันซักเสื้อกันนะเนี่ย
ขยัน
แต่ขยันซักเสื้อหน่อย
ใส่สีขาวนี่ขยันซักเสื้อเป็นวะ
จริงๆก็ไม่ได้ขยันนะ
ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ขยัน อยากใส่เฉย
ใส่เสื้อเดียวแล้วก็ทิ้ง
ผมไม่กล้าใส่เลยสีขาวนะ
ไม่ยอม
ถ้าใส่แล้วต้องมานั่งซัก ซักมือด้วยนะไม่กล้า ไม่ไหว
ส่วนมากจะใส่แต่สีขาวชอบ
มันใส่แล้วสวยไงแต่ขี้เกียจซัก
<laughs> ปลาเต็มกระเป๋าเลย
ซื้อเกงซื้อยังไงเกงขาดแล้วนะ
พิมพ์จับ
เก่งกาจละ
ใช่ไหม
เนี่ยเต็มกระเป๋าแล้ว
จอยจับแม่วูวาย
อันนี้
บอกแล้วให้
พี่พี่เขาบอกว่าซื้อกางเกงด้วยนะกางเกงขาดแล้วนะเนี่ย
อันนี้แฟชั่นของมัน
แฟชั่น
อ๋ออันนี้ทำเอง
แกทำเอง ไป พอแล้วเด้อ หัวจะปวด
ห้ามให้ซื้อนะ เดี๋ยวนี้นะไม่ต้องให้ซื้อเลย
อย่าบอกนะว่าอยากได้ทอง
พิมพ์ซื้อไว้พิมพ์ทำร่วมกัน
อันนี้ก็สำคัญนะอยากได้
สำคัญที่สุดเลยเดี๋ยวเขาก็เขาก็ใส่สิบแปดบาท
สิบแปด เดี๋ยวอาจารย์จะเอาอันนี้ก่อน อันนี้เขาจ่ายแล้ว ยังอันนี้สิจับเองตีอันนี้หันบ่ใส่อันนี้บ่ใส่น้ำพิมพ์ตี ใส่นี้มันจริงบ่นัก
อ๋อสลัด
<laughs> ไป
ไปทางนี้
เขาได้แชมพูแล้วเนาะ ยังครีมอาบน้ำ ครีมอาบน้ำยาสีฟัน
แนะ แนะนำเด้ออันนี้นะดีที่สุดเลย
แม่นยัง
อันนี้มันเฮาเฮาแต่งแต่งหน้าเนาะแล้วก็เฮาอีเบิดแต่งแล้วเฮาก็เซ็ตเซ็ตแล้วก็ให้ผิวมันผิวมันก็เนียนเด้แล้วก็มันก็บ่มีสิวเพราะว่าเฮาเซ็ตก่อนแล้วเฮาล้างหน้า
อ๋อตัวนี้ พุ่น สองร้อยปลายพุ่นเอาไป ฉันชอบคนนี้ <laughs> ชอบหนุ่มไทยเหรอ
ใช่
ใช่ <laughs> ตอบตอบได้เต็ม
ใช่เลย
มัก
อยากได้เป็นผัว
อ้าวนักแล้ว
วายอก วายอกวายอก
<laughs>
พิมพ์ชอบคนนี้
พิมพ์จะคนนี้ <laughs> พิมพ์บ่ฮู้เรื่องยังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยาสีฟันยาสีฟัน เมื่อกี้ได้แล้วเนาะอัน
อ๋อยัง
อันนั้นยาสีฟันกับเอ่อ
ยังยาสีฟัน
ครีมอาบน้ำ
นี่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
บ่เอาแล้วนะพิมพ์
ไม่ดีใช้
คุณแม่นยัง ฟ้าวอย่า
โอ้บ่เห็น
คุณ
อาจารย์ไทย
เอาสิท้ายให้ โอ้เมื่อยนำ
อยากอยากเจอเป็นเป็นเป็นเลย
อยากอยากเจออยากเจอตัวจริง
ใช่
ซอกยาสีฟันให้ก่อนพุ่น
อ๋อ
ป้องกันฟันผุ <laughs> เอา จับไป ยังชิตรา โลซื้อเครื่องลดราคา ถ้าบ
อ๋อเรายืมมูลบาเบ ไว้บ้าน เบียดไว้
<laughs> เต็มเลย ไป
เราร่างมา
หมดละติอันจะเอาหั่น
หมดแล้ว
ยังบ่หมดแต่ว่า
แต่ว่าเงินหมด
งบหมด <laughs>
เครื่องยังบ่หมดแต่เงินหมด
บ่ไปเบิ่งบ่อนอื่นอีกบ่
เบิ่งเบิ่งยืนนอกคนยืนนอก
อันนี้โซนนี้พวกน้องยังบ่ได้ไปไปไปโซนนี้ก่อนไป พิมพ์เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวโซนนี้ก่อนเที่ยวละลาได้บ่ต้องไปซื้อ
เอ๊ะเขาไปละลานี่เสียเงินเลยเนาะ
แม่น ไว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 กลับกลับ จ่ายเงิน
ว่านี่ แวดกี้พิมพ์แบบแวดเดียพิมพ์
ไวไวไว <laughs> เอาจาก จากแพ็ค
ถ้ากินแล้วก็ต้องทิมเลย
เอาคนละอันตี
เน็ก
ไวไว
พิมพ์พิมพ์พิมพ์
หัวจะปวด
ทิมพาสุ
พิมพ์เออ เน็กไท โอ้
มันลดราคาน่ะ
เลยถ้ากิน ตอน
น่ะลดราคาติ ราคาโลตัส
หรือเปลี่ยน
อ๋อราคาสมาชิก
โอเตะ
สองชั้น อ๋ออันเดียว ไปกลับพอแล้ว โอ้สิพากลับจะแท้เลยยังบ่ทั่วเลย <laughs> ย่างยังบ่ทั่วบุญ
คือ
บ่กิน
นี่อันนี้ก็แม่น อู้
โอ้ยสลบนำแล้ว
พิมพ์อะไร เอเอ my god
ไปไปไปจ่ายเงินจ่ายเงิน นี่ เครื่อง <laughs> กระเป๋าอยู่โซนพุ่น ไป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 จ่ายจ่ายเงินจ่ายเงินบ่ซั่นนี้บ่ได้กลับแต่แท้แหละมืด <laughs> เอาแต่อันอยู่ในกระตานี่เด้อ
ยกทางกระตานี่แม่
อ่ายก อึด
เออ
<laughs> ฮะ เชียวน้ำ <laughs> งึด
น้ำบ่มีไหนโรงเรียน
เอามาเจียที่ไหนก็เขาเอา
เพิ่นเอาทองเพิ่นเอาทองเพิ่น
รวมมูลค่า หนึ่งพันสิบห้า บาท โอ้โห <laughs> ป้ามืดแล้วไว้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 
ไปทางใด
กัด หันบ่มีรถแล้ว เบิ่งรถได้เบิ่งรถได้ไป พุ่นไปซอกหารถ
หมดกันหมดเรือติด
ป้า
โอ้
เมื่อกี้ตลาดนี่พวกน้องไปคนเดียวไปสองคน
ไปสองคน เอ๊ะรถบุมี่กลับจะได้น่ะ
เบิ่งรถแดงนี่ทางล่างรถนั่น
อาจารย์ทวนซูเปอร์รถเมื่อกี้
แม่นแม่น โอ้ยมืดแล้วยังถ่ายรูปก่อนอ่ะหนึ่งสองสาม อ่าเบิ่งรถได้ทางล่าง รู้สึกแนวใดมืดแล้วไปสอกรถบ่มีรถแล้วไปไปทางพุ่นไป ไวไวบ่มีรถกลับแล้ว ตลาดนั้นยักไปเลย <laughs> สองคนไปเมื่อกี้หันไปทางพุ่น พุ่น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  มาทางนี้อ๋อโอเค สิกลับแล้วเด้อ เป็นอะไรรู้สึกอะไร
มวนลาย
เมื่อยบ่ มวนลาย
เมื่อย
เมื่อยแล้วก็มวน
เมื่อย
<laughs> เมื่อยแล้วก็มวน <laughs> อะไรก็อยากได้แม่น
แม่น
ป้าได้ยังแดผุนเต็มกระเป๋า
แต่เดี๋ยวนี้ยังบ่พอใจ
ยังบ่ <laughs> ยังบ่พอใจยังอยากไปต่อ ยังยังบ่พอใจอีก ยังอยากไปต่ออยู่นี่เด้อ บ่อยากกลับติ <laughs> บ่อยากกลับ
อยากกลับจะได้เงินหมดแล้วโอ้ย
อ้าวบ่กลับติ จะอยู่นี่เนาะ
อยู่อยู่
ฝากฝาก <laughs> อยู่อยู่ อยู่สองคนอยู่เด้อ ฝากกดติดตามก่อน ฝากช่องก่อน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ว่าจะได้ว่าแม่
<laughs> มียังฝากบอ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้จะกลับบ้านก่อนเพราะว่ามันมืดแล้ว สิเดี๋ยวบ่มีรถกลับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย
สบายดี
พบกันคลิปหน้าเด้อ